บัดนี้วันที่29พฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวัน 20. ที่10ที่ข้าพเจ้านางสาวบุษรินสุทินขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนตต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอ สัมันตาจัก,กวาเลสูอัตราคัตฉันตุเทวตาสัทธรรมังมุนิราชสัสุนันตุสะขโมขะทงังสักเเกามีจะรูเปคิริสิขะระตะเตจักตะลิเขวิมาเนทีเปเรัตเถจะคาเมตาูุวะนคะหาเนเคหาวัตถุมหิเขเตภูมิมาจายันตุเทวาชาละ,ะละะรวิสเม ยักขะคันทพันอาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราจนาสาธัโวมีสุนันตุธรรมมสวนากาโลอยัมผ้าทันตาธรรมมสวนากาโลอยัมผ้าทันตาธรรมมสวนากาโลอยัมผ้าทันตาหน้าโมตัสสาภระคาวะตัวรหะตสัมมาสัมพุทธะหน้าโมตัสสาภระคาวะ่าตัวรหะตโตสัมมาสัมพุทธะหน้าโมตัสสาภระคาวะตัวราหะตสัมมาสัมพุทธะ พุทธังสารนังฆ่าฉามิทำมังสารนังฆ่าฉามิสังฆังสารนังฆ่าฉามิทุติยัมปีทุติยัมปีทำพุทธังสารนังฆ่าฉามิทุติยัมปีทำมังสารนังฆ่าฉามิทุติยัมปีสังฆังสารนังฆ่าฉามิตาติยัมปีพุทธังสารนังฆ่าฉามิตาติยัมปีทำมังสารนังฆ่าฉามิตาติยัมปีสังฆังสารนังฆ่าฉามิ นาทีเมสรนังอันยังพุดโธมเมสรนังว่ารังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสธิเมหูตูสัพพทานาทีเมสรนังอันยังทำมูเมสรนังว่ารังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสธิเมหูตูสัพพทานาถิเมสรนังอันยังสังโคเมสรนังว่ารังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสธิเมหูตูสัพพทา เอวัมเมสุตังเอกังสามาย,ยังภาคาวาสกเกสุวิหารติกะปีลวัทุสมิมหาวาเนมหาตาพิขุสังเีนสัทิงปันจะม ah าเตหิพิขุสเตหิสเพหิวะอราหันเตหิทสาหิจาโลกาทาตูหิเทวาตาเยโพเยนาสานิปติตาหุหติภาคาวันตังทาศนายาพิข,ขุสังคันจะอาทาโคจาุนางสุธาวาสก,กาย นี่การนางเทวานางเอตาหาโรโหสิอายังโขภาคาวาสกเกสุวิหารติกาปิละวัตุสมิงมหาวาเนมหาตาพี่โคสังเคณัสทิงปัญจาเตหิพี่โคสเตสเหิสเพหิมะอารหันเตหิทัศสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปปตาตาโหติภาคาวันตังทัศนายะ ที่ครูสังคัญจะยั <c oughs> ยนนูนมาม่ยังปีเยนะพระคาวาเตนุปะสังกามียามะอุปะสังกามิตาวะพระคาวะโตสันติเกปันเจกาคาถาภาสิยามาติอธาโขตาเทวาตาสีญาถาปินามาพระลาวาปุริโสสัมมินชีตังภาว,วาภาหังปะสาริยะปะสาริ ตังวาพาหังสามิเชยะเอวาเมวาสุทาวาเสสุเทเวสุอัตราหิตาพระคาวาโตปุระปุระโตปาตุระหังสุอาทาโขตาเทวาตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังที่ที่ตาโขเอกาเทวาตาพระคาวาโตสันติเกอีมังคาทางอาาสิ มหาสมัมมาโยปวะนัสมิงเทวากายาสมาคาตะอาคาตัมหอีมังธรรมะสมายังท่าคีเตเยวะอัปราชิตะสังคันติอาทาขูอัปราเทว,วัตาภาคาัโตสันติเกอีมังคาถังอาาสีตัตาราพิขาวโบสมมาท่าหังสูงจิตตังอัตานอุชุกามาการสุสาราธีวะเนตานีา้ฆาหิตาวาอินทะ รยานิระขันติปันทิตาติอาทะโขอปาราเทวตาพระคขาว่าโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเฉตวาวีขีรังเชตวาวะปารีขังอินทา่าขีรังโอหัดจะมาเนชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักคูมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอาทาโขอปาราเทวตาภาคะคาว่าโตสันติเกอีมังคาทังอาาสีเยเกจิพูดทางสรนานังคาตา สีนาเตฆามิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเฮหังเทวากายังปะริปุเรสปุเรสันติติอาทาโคภาคาวาพิขูอามันเตสีเยปูเยนาพิขาเวทาศาสุโลกาธาตุสูเทวตาสันิปติตาุนติตาทัต ข้าต่างทัศนนายาพิ่คูสังคันจ่าเยปีเตพิเขเวอาหีสูงอตีตามัทานางอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิข้าขวันตานางเอตาปารามาเยวะเทวตาสันิปติตาอาหีสูงเสียถาปิไม่หังเอตาหิเยปีเตพิขเวภาวิสันติอาณาคาตามัทานางอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิข้าขวันตานางเอตาปารามา เยวะเหวะตาสันนิปติตาภาวิสันติเสยาปีไิมัยหังเอตาราหิอาจิตคิสามีพิฆาเวเทวกายนานังนามานิกิต,ตายสามีพิฆาเวเทวกายนานังนามานิเทศิสามีพิฆาเวเทวกายนานังนามานิตังสุนาทะสาสาธูกังมานาสิการุหาาศิสามิติ เอวัมพันเตติโหเตพิพาขขภาคาวา่าโตปัจัะโสสุภาคาวาเอตาทาวจะสิโลกมมามนุษกัสสามิยัตถะกุภูมมาตะทัสีตาเยสีตาคิริคภา,ารังปะหิตตาตาสามาหิตาปูทูสีหาวะสัตลีนาโดมาหังสาพิสามผููโนโอทาตามานาสาสุทาวิปัสสัน นามาาวิราพิญโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิลวัฒเวตโรตะโตอามันตายิสัทธาสาวะเกสาสนีระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทะพิขาวเตจะอาตบปะมากรุงสุตวาพุทธาสาสาสนังเตสัมปาตุระหูยานังอามานุสานาทัานังอัเปเกสตามะ ทักขงสาหัสสังอัฐสาตาริงสาตังเอเกสาหัสานังอามานุสสนามาทาสูงอเปเกนันตามาทักขงที่สาสัพพาผู้ผู้ดาอัหงตันจสศพังอภินญายะปาวาคิตาวานะจาจักขุม,มาตาโตอามันตะยี่สัทธาสาวเกสา,สา,าเสนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาทะ พี่ขาวโยเยโวหังกิตอิสสามิขีราหิอนุปุภโตสัตตสหัสสาวะย่าคาภูมากะปิละวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตย่าสัสีโนโมทามานาอภิกรมุงพี่ขูนังสมิติงว่านังชาสาหาสาหี หีมาวาตายาขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนาวันโตยาสาีิโนโมทมานาอาภิกามูพี่ขูนางสามิติงว่านางอิเจเตโสระสาสาหาสายาขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนาวันโตยาสาีิโนโมทมานาอาิกามูพี่ขูนางสมิติว่านาง เวสามิตาปัญจสตาญะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะศาสิโนโมทามานาอภิกามูภิโหนังสามิติวะนังคุมคุมพิโรราชาราชาข้าเหโกเวปุลลัสานิเวสานางพินโยนางสตาสาหัสังญาขานาง ปายรูปัสสติกุมภีโรราชาค่ะหีโกสปะคะสามีติงว่านางปุริมันจารีสังราชาตาราโหปัสสติคันทภานังอธิปติมหาราชายาสีโสปุตตาปีตัสาวะหาโวินทามานะมหาภาลัยที่มันโตชู่วมันโตวันหน้าวันโตสาสีโนโมทามานาอาภิกามูภีคูนางสามีติงว่านางท่าขีนันจาที่สังราชาวิรุษโหตัปัสสะสติกุมภา ภูมิพันธ์านังอธิปฏิมหาราชายัสสีโสปุตตาปิตัสสะพะฮาโวอินทานามามหาภัตภราอีที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนโมทามานาอภิกรรมุงพี่ขูนนางสมีติงว่านังปัชชีมันจะที่สังราชวิรุปโคปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสีโสปุตตาปิตัสสะพะฮาโวอินทานามามหาภัตลราอิที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยัสสีโนโมทามานาอภิกรรมวง์พี่ครูนางสามีติงว่านางอุตารันจัดที่สังราชากูเวโรตปัดภาษาสติยาขานางอาทิปติมหาราชายัสสีโสปุตตปีตัสสาวาฮาโวอินทานามามหาภาลาอีทิมันตตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสีโนโมทามานาอภิกรรมวงศ์พี่คูนางสามีติงว่านาง ภริมาที่สังทัตารถโธท,ะทะ่าคีเนนาวิรุหกโกปัชีเมนาวิรุปโขกุเวโรอุตรังที่สังจัตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรที่สถานทันทัดทาน,น,นลมานาอัตถังสุวา่าเนกาปิละวะทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิสาสาธามายากูวเวนทูตเวเวเทนทุวิทูจาวิทูตตสหะ กัรทโนกับกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสูตโตัวจะมาตาลีจิตตาเสโนจะคันทัโหมาโรราชาชาโนสาโภอาคูบันจสิโขเทว่าตีมหาลูสุริย่าสุริยาวัชสะเอเตจันเยจราชานคันทัพภาสหราชุ พีมทามานาอภิกามูพี่คูนังสามีติงว่านังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากรรมราสตาราอาคูปายาคาสหายาตีพิยามูนาท่าตาราธาจะอาคูนาคายาสศิโนเอราวโนมหานาโคสุปาคาสามิติงว่านางยีนาคาราเชสหาสา หารันตีที่พาที่ชาปักขีวิสุทธาจัคคูวิหาสายาเตวะน่ามัชปัตตาจิตาราสุปันนอิติเตสานามังอาพายันตาทานาฆาลาชาณนะ <c oughs> น่ามาสีสุปันน่โตขีมามากาสีพุทธโทสันหาหีวาจาหีอุปนหะยันตานาคาสุปันนาสารนามากังสุพุทธทงชีตาวาชิราัต หัตเทนาสมุทังอสุราสิตาพาตาโรวสวัสเตเสตีอิทิมันตโตยสะสีโนกาลากัญชามหาพิสมาอาสุราธานาเวข้าสาเวปจ,จิตติสุจิตติจัปปาราโธนาโมจีสหาสตันจัพภริปุตตานางสเพเวโรจนามากาสันในหิตาวาภาผ้าลิงสีนางราหูพระท่าวูปา ขามงสาม,มายโยธานิฮัตทันเตพิขูนังสามีติงวานาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตธา,าขามงวารุนาวารุนาเทเทวาโสโมจายัสสาสาหาเมตาการุนากายิการาคูเทวาญาส,าสีนโน ท่าเสตเตท่าสาธากายาสะเพนานตตะวนันนีโนอิทิมันโตชูต ass ass ิมันโตวันนวันโตยาสะสีโนโมทมานาอภิกามุงพิโคนางสมิติงวานันเวนทูจะเทวาสหารีจะอาสามาจะทุเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทักมาคูบุรคีตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูบุรคีตา นาขันตานีปุระคีตาวาอาคมูมันท่าพาลาหากาววาสูนางวาสาวโวเซทูส,สกูปาขฆาปุรินท่าทท่าเซตท่าสเตเตาธากายาสาพินาน,าตาานัตวันนีโนอิทิมันโตชูติมันโต,ว,นตว,วันนาวันโตยะส,สัสีโนโมทามานาอาภิกามูพิ่คูนางสามีติงวานาอานาคูส,สหภูทเทว,วาชาลามา ขีสิขาริวะออริทากาจารชาจาอุมาปุภะนิพาสีโนวารุนาวารุนาสหธรรมจะอจุตาจะอนิชกาสุเลยยารุจิราอาคูอาคูวาสาวะนนสีโนท่าเสตท่าสะทากายาสเพนานตวันีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสีโนโมทามานาอภิกำมุพิโคนางสามิติงว่านาง สมานามาหาสมานา,านุสามนานุสุตตัมหิทาหิทัปปุสิกาอาคูอาคูมนโนปุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเวยเจจโรหิตวาสีนโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสีโนท่าสเติท่าสาทกายาสาพมิมานตตวันติ นีโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนาวันโตยะสสีโดโมธามานาอาพิกามุภิโคนางสมนติวานาสุกากะรุมหาอรุนาอาคูวคะนาศาสะหาโอทาตาไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหาระฆชามิสกาจายะสสีโนทะนายังอาคาประชุนโนโยทิสา ทวัตติทาเศเตทาธาสทากายาสเพนะนาตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสีโนโมทมานาอภิกามูพี่ขูนางสามีติงว่านางเขมิยาตุสีตายามากทากาจายะสสีโนลมพิตการามาเศทาโชตินามาจัส อา,อาสาวานิม,มานาราติโนอาคูอาถาคูปารนิมิตาถ้าเศเตฐีถ้าสาธากายาสัพเพนะหน้าตะวันนีน่โนอิทิมันโตชูติมันโตว,วันนาวันโตยาสาีโนโมทมานาอภิกรรมูพี่คูนางสามิติงว่านางสถเทเตเทวานิกายาสัพเพนะหน้าตะวันนี่โนนามันวายนะอาคันฉูงยีจันยี สาธิศาสาหาปวะวุฒาชาติมาคีลังโอคตินหน้ามานาสวังท่าขิท่าเขโมาตารังนาคังจันทางวะอสิตาติตังสุภุม,มามะระมาโตจะปุตตาอิทิมาโตสาหะสานางังกุมาโลติโสจัโสปาคะสามีติงว่านางสาหะสาภูภมาโลกานางมาหาภูมาพิติทติอุปะ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากโยยาสัตสีโสท่าเทาเสธาอิสระอาคูปัจเจกวะวะสวัตติโนเตสันจะมัชาโตอาคาหาริโตปาริปาริววาริโตเตจะสเพอาภิกันเตตินสินเทเทเวสภุมะเกมมาราเสนาอภิกามิปัสสกันทักษะมันที่ยังเอทะ คันหะทะพันทะหะราชีนาพันธะมัตถุโวสมันตาปริวารีทะมาโวมุนจิทะโกจินังอิติตัถะมหเสนกันหาเสนังอเปศยิปานินาตัลามาหัจะสรังกตวานาเพระวังยถา,าปะวุสโกมีโขทนยันโตสวิชุกโกตะทาส ปจุทาวติสังกุธโตอาศยยังว่าเสตันจัสพังอภินญ,ญาญาว่าวักขิตวานะจักคูมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวะเกศาเสนีระเตมาระเสนาอาิกันตาเตวิชานาถาภิขาวโเตจะอาตปมามะการงสุตาวาพุทธศาส,าสานางังวีตาราเคหีปกามูนนสังโมัมปิ อินชายุงสาวเพวิชิตะสังคามะพายาตีตายยาสีโนโมทันติสหพูเตหิสาวะเกเตชาเนสุตาติ